บรรยากาศยามเช้าๆครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 เช้านี้ก็พามาเบิง ตะเว็นขึ้นเนาะครับเนาะ เป็นความสวยงามของธรรมชาติที่สร้างสรรค์มา ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 7 โมงเช้า 7 โมงกว่าๆนี่แหละครับ พระอาทิตย์ก็บ่ทันได้ฮ้อนปานใดเนาะ ตะเว็นกำลังทอแสงงามๆ สวยงามครับผม มานั่งตากแดดพอได้วิตามินดีครับตอนนี้ อีกจักหน่อยนี่เอาบ่ได้เด้ครับ แดดร้อนๆขึ้นมานี่ ดำเกรียมไหม้เบิดละ ช่วงนี้ก็พอนั่งอยู่ครับ แต่ว่าก็เริ่มฮ้อนคักแล้ว นี่เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ของชลบุรี ก็มีป่ามัน เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับผม มานั่งแล้วก็คิดฮอดบ้าน แต่ว่าก็อดใจเอาเนาะพี่น้องเนาะ มานั่งเบิ่งบรรยากาศ มาสูดโอโซนครับ สูดอากาศ มาฟังเสียงนกเสียงกา บางครั้งอยู่แต่สถานที่เฮ็ดงานหลายก็เกิดความเบื่อหน่าย เกิดอาการเซ็งๆ ก็ต้องมาหาสูดบรรยากาศ มาหา โอโซนเข้าให้กับร่างกาย มาผ่อนคลายจิตใจบ้างเนาะครับเนาะ เพื่อให้มันเกิด กำลังใจ เกิดกำลัง แรงงาน เก็บแฮงเอาไว้ไปสู้งานในมื้อต่อๆไป สำหรับมื้อนี้เราก็หยุดงานอีกมื้อหนึ่งครับผม เพราะว่า บ่มีงานเถอะเนาะตอนนี้ก็ได้ งานก็หายากอยู่ ก็เลยจำเป็นต้องหยุด มานั่งพักผ่อนมานั่งสูดอากาศ นี่เป็นภาพความสวยงามครับผม สถานที่แห่งนี้ อยู่ในจังหวัดชลบุรีเนาะครับเนาะ พอได้สูดอากาศสูดบรรยากาศของเย็นๆอยู่พี่น้องนี่แหละครับ มาเที่ยวบ้านพี่น้องเพิ่น บรรยากาศรอบๆครับ อากาศดีครับผมบ้านเพิ่นนะ ขอทุกท่านนะครับ ชาวแรงงานทำงานอย่างมีความสุข สนุกกับการทำงานนะครับเด้อ ให้ได้เงินหลายๆ งานก็มีโอทีเยอะๆ เพื่อสิได้เก็บเงินกลับบ้านตอนช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ กลับไปเล่นสงกรานต์บ้านเฮา แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ